ทำไมกันพลาในการจัดจำหน่ายแบบปกติในบางตัวมันถึงราคาโดดสูงขึ้นนะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคือผมจะเห็นกรณีแบบนี้มี สอง กรณีใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือกรณีแรกเป็นสินค้าที่เพิ่งออกใหม่นะครับ แล้วก็ราคามันโดดขึ้นไปนะไอ้ตัวพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นเรื่องหลักของ demand supply นะของในตลาดมีน้อย แต่ว่าคนต้องการเยอะนะครับ ก็จะมีคนที่ฉวยโอกาสเพิ่มราคาขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตรงนี้พอระยะเวลามันผ่านไปเนี่ยก็ของราคามันก็จะกลับมาเป็นแบบปกตินะครับ กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการ restock นะครับ restock เนี่ยก็คือการ Bandai เนี่ยปกติแล้วเวลาที่เขาจะผลิตกันพลามาเนี่ยเขาก็มี Data อยู่ว่าตัวไหนเนี่ยมันขายดีเขาก็ทำการ restock หรือมีการผลิตซ้ำเนี่ยบ่อยนะครับ แต่ว่าตัวไหนที่มันขายได้น้อยนะครับ ก็อาจจะลดหลั่นกันลงมานะครับ ซึ่งของบางชิ้นเนี่ยมันพอไม่ restock มานานๆนะครับ ของที่อยู่ในตลาดมันมีน้อย ทีนี้คนต้องการเยอะขึ้นคนราคามันก็เลยโดดสูงขึ้นนะครับ หลัก demand supply เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราจะเห็นบ่อยๆเนี่ยในภาคบิวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ภาคบิวเนี่ย เอช จี บางตัวเนี่ยราคาไปแบบ แพงกว่า เอ็ม จี อีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ทั้งที่เป็นตัวธรรมดานะ แต่ทั้งนี้ถ้าคุณไม่อยากซื้อราคาที่มันสูงจนเกินไปเนี่ย ง่ายๆเลยครับ คุณรอนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วพวกโมเดลพวกเนี้ยคือ มีการผลิตซ้ำอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองนะครับ พอเขาผลิตซ้ำมาราคามันก็ลงลงมานะครับ คือมันจะมีมุกช่วงหนึ่งอ่ะที่คนขายแบบว่าเฮ้ยตัวเนี้ย ยังไงเนี่ยราคามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะทั้งที่เป็นตัวธรรมดานะแล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่พิมพ์นะครับหรือโมเนี่ยเขาจะทุบทิ้งไปแล้วนะครับ คือกันพลามันไม่ใช่พระเครื่องนะครับเขาไม่ได้ทุบโมทิ้งนะครับ ไม่ทุบแม่แม่แม่พิมพ์ทิ้งนะครับ ยังไงเขาก็จะมีการรีแน่ๆเพียงแต่ว่าจะเมื่อไหร่เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณรอได้นะครับ คุณจะได้ของในราคาถูกนะครับ